ดอกเมเปิ้ลจ้า เก็บมาดองจ้ะ ดองเหมือนผักกุ่ม ไปหาเก็บได้แล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังงามจ้ะ นี่ดู กำลังอั๊วอั๊วเลย เนาะ มันบางต้นยังตุ้มอยู่จ้ะ กินได้ทุกสีพี่น้อง เก็บได้ทุกสีจ้ะ เดี๋ยวเห็นแล้วว่า อุ้ย ทำไมมีหลายสีจังเลย ว่าบางทีไม่มีสีเขียวเนาะ ก็มีสีอื่นจ้ะ เก็บได้จ้ะ กินได้ทุกสี เดี๋ยวฉันจะมาดองจ้ะ เย็นๆก่อนจะดอง <laughs> เนาะ ดองใส่น้ำซาวข้าว สวยมาก กำลังอั๊วอั๊ว สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเก็บดอกผักกุ่มจ้ะ ดอกเมเปิ้ล กำลังจะบาน กำลังอั๊วเลยจ้ะ นี่ แถวบ้านฉันมันมีแต่ต้นใหญ่ๆ เก็บไม่ถึง ฉันเลยมาเดินหาแถวนี่ เจอต้นหนึ่งแต่ก็อยู่ใกล้ถนน มีแต่หนามไอ้โน่นนี่ นี่ หนามแบล็คเบอร์รี่นะ <laughs> แต่ว่าก็จะเก็บ สวยไหม เขียวสวยๆเนาะ แล้วมันสูง มันมีแต่สูงพี่น้อง เนี่ย เป็นตุ่มๆอยู่เลยเนี่ย ยังเป็นตุ่มอยู่จ้ะ เดี๋ยวขอเก็บคนเดียวก่อน มันมีแต่ป่า ต้องใช้มือสองมือยึดจ้ะ เก็บมือเดียวไม่ได้เนาะ เก็บไปได้แล้วจ้ะ ตอนนี้เนาะ เริ่มหาเก็บได้แล้วจ้ะ เอาไปดองจ้ะ ดองเหมือนผักกุ่มบ้านเราอะเนาะ อร่อยเหมือนกันจ้ะ รสชาติใช้ได้ แทนกันได้จ้ะ แทนผักกุ่มไทยได้ ขอเก็บแป๊บหนึ่งจ้ะ มันสูง ต้นนี้ต้นน้อย ต้นนี้ต้นน้อย แต่ว่าหนาม <sighs> แบล็คเบอร์รี่นี่เก็บได้หลายคัน เก็บได้หลายอยู่นะ ดองได้สองเวลา <laughs> แถวบ้านมีต้นใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวไปเดินดูต้นน้อยๆทางไหนมีเนาะ ฉันเดินมาไกลๆแล้วเด้อพี่น้อง เกือบถึงอีกเมืองหนึ่งแล้ว นี่ตรงนี้เป็นถนนเขตที่จะไปอีกเมืองหนึ่งเนาะ สุดเมืองบ้านแถวบ้านฉันอยู่เขตตรงนี้จ้ะ เห็นไหมดอกไม้ฝั่งนู้นที่ฉันไปเก็บ ไปถ่ายรูปเมื่อกี้เนาะ ที่ฉันไปถ่ายรูปเมื่อกี้ โอ้ ยาวไปนู่นเนาะ ทางจักรยานจ้ะนี่ วันนี้อากาศไม่ดี คนก็ไม่ค่อยมาปั่นจักรยานกัน ถ้าลองอากาศดีๆเถอะ คนปั่นจักรยานหลายจนเดินไม่สนุกเลยแหละ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดเนาะ วันอีสเตอร์ด้วย ไม่มีคน เนาะ ดอกเชอรี่เริ่มบานแล้วพี่น้อง เชอรี่ โอ้โห แถวนี้มันมีแต่ต้นไอ้โรบิเนียทั้งนั้นเลยนะพี่น้องนี่ ต้นไอ้ดอกแคฝรั่งเนาะ โรบิเนียเนาะ เมื่อกี้ฉันเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วฉันก็กระโดดออกมาจากป่า <laughs> ป่าหนามเนี่ย ฉันคิดว่าโทรศัพท์ฉันหาย โอ้ย ฉันก็ต้องหาแบกหา เมื่อกี้ฝาลิปสติกก็หล่นไปในป่า ทาลิปสติกไปเลย ไอ้ฝาลิปสติกหล่นไปในป่าหนามเนี่ย ตำแยเนี่ย ตำแยตามมือ ป้า เดี๋ยวเดินดูอีกสักพักหนึ่งพี่น้อง เผื่อเจอต้นน้อยๆ จะได้เก็บไปดองไว้เนาะ เชอรี่กำลังบาน เห็นไหม เป็นตุ่มๆ เนี่ย เชอรี่จ้ะ นู่นต้นหนึ่ง ต้นนั้นบานแล้วเนาะ ต้นไหนมันเจอแดดหรือว่ามันอยู่ใกล้ทางรถ รถมันวิ่งน่ะเนาะ มันก็ร้อน มันก็เป็นดอกเร็วด้วยนะต้น โอ้ ต้นเชอรี่ต้นนี้ใหญ่ๆ ต้นโรบิเนียมีต้นใหญ่ๆ เนาะ แคฝรั่งมีต้นใหญ่ๆ ด้วย โอ้ ตรงนี้เป็นป่าจ้ะ สุดหมู่บ้านที่ฉันอยู่แล้วเนาะ ต่อไปก็เป็นอีกเมืองหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเห็น เราจะถ่ายให้ดูใหม่จ้ะ ไอ้ต้นไอ้ดอกกุ่ม ดอกกุ่มฝรั่งเนาะ <laughs> ดอกเมเปิ้ล